ชมสวนเพลินๆ มาเดินเล่น ชิลๆ ดู ต้นไม้สีเขียวๆ เจี๊ยบ monruedee เที่ยวสวนเพลินๆ พักผ่อนหย่อนใจกันยาวๆไป ได้เห็นดอกไม้บานสะพรั่ง บอกเลยว่ามันช่างมีความสุขจริงๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ ทองอุไรก็บานสะพรั่งสีเหลือง และเข็มสีขาว ก็กำลังบาน ไม้หอมมงคลดอกสีขาว เข็มสีขาวก็จัดเป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ เข็มขาวก็จะปลูกอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็รอเข็มขาว ให้ออกมาเป็นช่อขนาดใหญ่ ต้นนี้ก็คือกวักมรกตค่ะ ปลูกประดับบ้าน ต้นมะม่วง ว่านหางจระเข้ ยอ เราก็จะปลูกพันไม้นานาชนิดนะคะ เดินชมกันเรื่อยๆ ทองอุไรสีเหลืองกำลังบาน ได้มองแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ ทองอุไรก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ จะแผ่กิ่งด้านบนเป็นพุ่มกลม ชอบมากเลยค่ะ ชอบมองทองอุไรดอกสีเหลืองสดใส ปลูกง่าย เกิดง่ายในเขตร้อนทั่วไป ดอกทองอุไรก็จะปลูกไว้ข้างบ้าน ที่มีแดดถึงนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ได้มาปลูกต้นไม้จัดสวน เพื่อเพิ่มสีสันและความร่มรื่น ทองอุไร ไม้ดอกสีเหลืองอร่าม ทนแล้งและสภาพอากาศร้อนได้ดี เจี๊ยบจึงนำมาปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ ชวนชมสีชมพู เป็นพันไม้ที่มีสีสันของดอกสวยงามค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่าย ซึ่งทนต่อสภาพแห้งแล้งมาก จนได้รับสมญาว่ากุหลาบทะเลทรายค่ะ สดชื่นมากๆค่ะ ชวนชมสีชมพู